กับเก้าอี้
บ้านต้นไม้กับเก้าอี้หลับสบาย ใครอยากฟังมั่ง
เราเก้าอี้ไม่หลับสบาย
อืม
มาตุมากับเก้าอี้หลับสบาย
อ่ะ บ้านต้นไม้กับเก้าอี้หลับสบาย
มาตุมากับเก้าอี้สบาย
เรื่องโดย บูชิโกะเอสึโกะ บูชิกะเอสึโกะ ภาพโดยสุเอะซากิซึเงคิ แล้วก็แปลโดยอาภัทรพรนะ พัดพัดออนพิพัฒนกุล โอ้ย ลานหน้าบ้านต้นไม้มีเก้าอี้โยกตัวหนึ่งวางอยู่ ทำไมมีเก้าอี้อยู่ตรงนี้ล่ะครับ คุณบุรุษไปรษณีย์นาคถาม ตรงนี้ร่มสบายดีนะครับ สนใจแวะพักสักครู่ไหมครับ คุณลุงตุ่น ผู้ดูแลบ้านต้นไม้เชื้อเชิญ ไหนลุงตุ่นอยู่ไหน
ติด
ตัวน้อยเนี่ยลุงตุ่น นั่งสบายจริงๆด้วย คุณบุรุษไปรษณีย์นาคนั่งเก้าอี้แล้วโยกไปมา โยกเยก โยกเยก สบายดีจริงๆ โยกเยก โยกเยก ครอกฟี่ อ้าว
ปี้
อย่าเพิ่งหลับสิครับ ยังต้องไปส่งจดหมายอยู่ไม่ใช่เหรอครับ หลับไปแล้ว โอ๊ะ แย่แล้วไปส่งจดหมายช้าแน่เลย คุณบุรุษไปรษณีย์นาคตื่นขึ้น เก้าอี้นั่งสบายมากเลย ขอบคุณนะครับ คุณบุรุษไปรษณีย์นาคพูดแล้วรีบวิ่งไป ขอบคุณที่มาส่งจดหมายให้เช่นกันนะครับ
วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
ไปแล้วนุ่นๆวิ่งเหงื่อแตกไปแล้วนะรีบมากเลย
แม่วิ่งแบบนี้
จากนั้น <laughs> คุณลุงตุ่นก็นั่งลงบนเก้าอี้โยก ถ้าตั้งเก้าอี้ไว้ตรงนี้ใครๆก็มานั่งเล่นได้ ทำป้ายบอกไว้ด้วยว่าเชิญนั่งเล่นตามสบายก็น่าจะดี โยกเยก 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 โอ้คุณลุงตุ่นสะดุ้งตื่นแล้วพบว่า มีลูกหมูที่ไม่เคยพบมาก่อนยืนอยู่ เอ๊ะ หนูหลงทางมาเหรอ ผมอยากนั่งเก้าอี้ครับ อ๋อ นั่งได้เลย ว่าแต่หนูจะไปไหนเหรอ ถึงสะพายเป้มาด้วยน่ะ ลูกหมูปีนขึ้นไปบนเก้าอี้ โยกเยก โยกเยก แล้วโยกเก้าอี้อย่างแรง ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ โยกเก้าอี้แบบนั้นมันอันตราย นั่งดีๆเถอะนะลูกหมู เชื่อไหม เชื่อไหม ในตอนนั้นเอง คุณลิงที่เป็นช่างไม้ ที่กำลังซ่อมบันไดห้องโถงอยู่ก็เปิดประตูหน้าบ้านออกมาเรียกคุณลุงตุ่น คุณลุงตุ่นครับ รบกวนมาดูตรงนี้หน่อยครับ รอตรงนี้นะ เดี๋ยวลุงกลับมา คุณลุงตุ่นบอกลูกหมูแล้วรีบเดินเข้าไปในบ้าน เมื่อคุณลุงตุ่นกลับมาอีกที ขอฟี
ไม่เราวิ่งมาเนี่ย
่ อ่ะ
พี่
<laughs> ลูกหมูก็นอนหลับไปซะแล้ว โอ้แย่แล้วแบบนี้ มาจากที่ไหนกันนะ ตอนนี้ที่บ้านก็น่าจะกำลังเป็นห่วง ลองปลุกขึ้นมาถามดีไหม พร้อมเห็นไหมลูก
เห็น
โอเค คุณลุงตุ่นเรียกร้องเรียกแล้ว ก็เขย่าตัวก็แล้ว แต่ลูกหมูก็ยังไม่ตื่น เย้ ลูกนกปีกลายสก๊อตทั้งหลายกลับมาแล้ว ผมจะนั่งเก้าอี้ ผมก็จะนั่ง ผมด้วย ลูกนกส่งเสียงกันใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นลูกหมูก็คง ก็ยังทำไง
ไม่ตื่น
ไม่ตื่น แล้วก็ ครอกฟี่เลยอ่ะ คุณพยาบาลกระต่ายพูดอย่างเป็นห่วงว่า จะเป็นโรคที่เกี่ยวกับการนอนหรือเปล่านะ แล้วนำผ้าชุบน้ำมาประคบหน้าผาก จากนั้นก็ใช้ประหลอดวัดไข้ แต่ไม่ว่าจะทำยังไงลูกหมูก็ยัง
ไม่ตื่น
แล้วก็กรน
วี
ครอกฟี่ คุณหมาจิ้งจอกนักดนตรีร้องสีไวโอลินแอแอ แต่ลูกหมูก็ยัง
ไม่ตื่
ครอก ฟี่ไม่ตื่น
น
คุณภรรยากระรอกกระซิบอะไรบางอย่างที่หูของคุณพ่อครัวกระรอก อยู่ไหนเขากระซิบกันอยู่ตรงไหนเนี่ย
แต่กระซิบ
แต่คนนี้เขาปิดหูหม่ดเลยดั
กันอยู
<laughs>
งเกินไปแอดแอดแอ่
ใช
ดแอด
<laughs> ไหนไหน
เนี่ยไปหูกันเนี่ยเนี่ย
เสียงอะไรมันดังอะเสียงอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ไงมันมีเสียงไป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 
เออ เสียงไวโอลินนะ อ่ะ คุณพ่อครัวกระรอกวิ่งเข้าไปในบ้าน แล้วกลับออกมาพร้อมโดนัทหอมกรุ่น ว้าว เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมไปเลยนะเนี่ย สมาชิกของบ้านต้นไม้พากันเฝ้าดูลูกหมู ครอกฟี่ ฟุตฟิต ฟุตฟิต จมูกของลูกหมูขยับกระดุกกระดิกได้ด้วยอ่ะ เขาเอาเขาหอมแน่เลยนะ ลูกหมูลืมตาตื่นสำเร็จแล้ว เหล่าสมาชิกบ้านต้นไม้ดีใจมาก และตอนนั้นเองคุณพ่อกับคุณแม่ของลูกหมูก็วิ่งกระหือกระหอบมาพอดีอ่ะ นี่ พวกเราปีนเขากันอยู่แล้วลูกหมูก็หายไปครับ เฮ้อ ตามหากันซะแทบแย่ คุณพ่อหมูพูดพลางเช็ดเหงื่อและทำท่าจะนั่งเก้าอี้ ไม่ได้นะครับ คุณลุงตุ่นรีบห้ามไว้ ถ้านั่งแล้วเผลอหลับไปตอนนี้ ตื่นมาอีกทีคงจะค่ำเลยนะครับ เมื่อกินโดนัทจนหมดแล้ว ครอบครัวลูกหมูก็เดินทางกลับ เหล่าลูกนกปีกลายสก๊อตจึงพากันกระโดดขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้แทน โยกเยก โยกเยก เอียดอาด เอียดอาด โยกแรงๆเลย ระวังนะ เล่นแบบนี้ไม่ได้นะเด็กๆ คุณลุงตุ่นบอก มีใครฟังไหมเนี่ย
ไม่
โยกกันใหญ่เลยเหมือนใครเนี่ย เหมือนใครเนี่ยพูดไม่ฟังเนี่ย
หาง
สอง
<laughs> ภูมิได้เปล่า
อืมใช่
อืม
ร้อนหนาวค่ะ
<laughs> หลังจากที่สมาชิกบ้านต้นไม้กลับไปที่ห้องตัวเองกันหมดแล้ว เฮ้ย ลุงตุ่นก็ทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้โยก เอาเก้าอี้ตัวนี้ไปเก็บดีกว่า ตั้งไว้อย่างนี้เดี๋ยวจะวุ่นวายอีก โยกเยก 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 แล้วลุงตุ่นก็
หลับ
ขอฟรี
นี่
ใครมาแอบดูอะ
คุณหมาจิ้งจอก
เออจิ้งจอกมาแอบดูนะ
แม่อ่านข้างหลัง
โยกเยก โยกเยก เก้าอี้โยกหน้านั่ง อยู่ตั้งอยู่หน้าบ้านต้นไม้ เก้าอี้ที่ไม่ว่าใครได้นั่งก็สบายเสียจนเผลอหลับไป แต่อย่างไรก็ดี ถ้าหลับสบายจนปลุกยังไงก็ไม่ตื่น จะทำยังไงดี
ตออึ
อืม
นอตื่น
ตออือนอตื่นตื่นไม่เอก
ตื่น
เออ
ตออือนอตื่นตื่นไม่เอ